สวัสดีค่ะ พบกับติวไปเรื่อยกับคุณครูถาวันนี้นะคะ อี พี สอง ของเรานะคะ จะพาตะลุยเส้นทางการสังคายนาทั้ง สิบ ครั้งนะคะ ซึ่งจะมีทริค บอกข้อสอบนะคะ ว่าครั้งไหนที่สำคัญบ้าง นอกจากนี้นะคะ ในแต่ละเส้นทางของเรานะคะ จะมีทั้งปีพศที่ทำการสังคายนา คิงที่อุปถัมภ์สถานที่ทำการสังคายนา แล้วก็มูลเหตุหรือ keyword ที่สำคัญนะคะ หลังจากเรียนเนื้อหาไปเสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายเราจะมีเป็นข้อสอบจริงนะคะ ให้เพื่อนๆได้ทำกันด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย
การสังคายนานะคะ หมายถึงการรวบรวมเรียบเรียงตรวจสอบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ให้เป็นหมวดหมู่เป็นระเบียบ ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งจะอธิบายอย่างละเอียดต่อไปนี้ค่ะ การสังคายนาครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานได้แล้ว สาม เดือนนะคะ โดยทำที่แคว้นมคธประเทศอินเดียสำหรับคิงที่อุปถัมภ์ก็คือพระเจ้าอาชาสตู ซึ่งเป็นลูกชายของพระเจ้าพิมพิสารนั่นเองค่ะสำหรับมูลเหตุของการสังคายนาครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระสุภาทานเนี่ยได้กล่าวจาบจ้วงพระธรรมวินัยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดการสังคายนาเกิดขึ้น พระที่เกี่ยวข้องกับการสังคายนาครั้งที่หนึ่งมีดังต่อไปนี้ค่ะ พระมหากัสสปะเป็นประธานผู้สอบถาม สอง พระอุบาลีเป็นผู้ตอบพระวินัย และสาม พระอานนท์เป็นผู้ตอบพระธรรมค่ะ ส่วนใหญ่แล้วในการสังคายนาครั้งที่หนึ่งจะนิยมนำไปออกข้อสอบนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยค่ะ การสังคายนาครั้งที่สอง พศหนึ่งร้อย สถานที่แคว้นวชีประเทศอินเดีย โดยมีคิงที่ชื่อว่ากาลาโศกเป็นองค์อุปถัมภ์ค่ะ สำหรับสาเหตุของการทำสังคายนา เนื่องจากพระสงฆ์ปฏิบัติย่อหย่อนพระวินัย ผลของการสังคายนาก็คือ แบ่งพระพุทธศาสนาเป็นสองนิกาย ได้แก่นิกายเถรวาท หรือเรียกว่ามหาสังคิกะค่ะ แล้วก็นิกายที่สองก็คือมหายานหรืออาจาริยวาทนั่นเอง การสังคายนาครั้งที่สาม พศสองสามสี่ นะคะ ที่แคว้นมคธประเทศอินเดีย สมัยคิงอโศกมหาราชนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญและออกข้อสอบบ่อยมากค่ะ สาเหตุเนื่องจากว่ามีพวกนอกศาสนาปลอมเข้ามาบวช ผลของการทำสังคายนาครั้งนี้นะคะ ทำให้เกิดการส่งพระสงฆ์เนี่ยออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนานอกชมพูทวีปถึงเก้าสาย ซึ่งสายที่แปดนะคะ มายังดินแดนสุวรรณภูมิหรือเซาท์อีสต์เอเชียของเรานะคะ โดยพระสงฆ์ที่ชื่อว่าพระโสนะและพระอุตรเถระค่ะ การทำสังคายนาครั้งที่สี่นะคะ พศสองสามแปดนะคะ ที่ประเทศศรีลังกา สมัยคิงที่ชื่อว่าเทวนัมปิยติสะนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของศรีลังกา สาเหตุคือต้องการวางรากฐานพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกาค่ะ การสังคายนาครั้งที่ห้า พศสองสี่สามสาม ที่ประเทศศรีลังกา ซึ่งการสังคายนาครั้งที่ห้านะคะ มีคิงอุปถัมภ์คือพระเจ้าวัตตคาม มณีอภัยนะคะ ซึ่งได้จารึกพระไตรปิฎกเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นครั้งแรกนะคะ โดยจารึกเป็นภาษาบาลีลงในใบใบลาน ปกติแล้วนะคะ การสังคายนาครั้งที่หนึ่งถึงสี่เนี่ย จะเป็นการสังคายนาโดยใช้การวิธีการแบบมุขปาฐะหรือการท่องปากต่อปาก แต่ครั้งที่ห้าของเรานะคะ ที่ทำที่ศรีลังกาเป็นการสังคายนาโดยการจารึกลงบนใบลานด้วยภาษาบาลีเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งออกข้อสอบบ่อยมาก การสังคายนาครั้งที่หก พศเก้าร้อยห้าสิบหก ที่ประเทศศรีลังกา สมัยคิงมหานามนะคะ สาเหตุก็เนื่องจากว่าขาดอรรถกถาหรือว่า เรียกว่าคำอธิบายพระไตรปิฎกนั่นเองนะคะ โดยมีพระพุทธโฆษาจารย์เป็นผู้แปลอรรถกถาเพื่อให้เป็นภาษาที่เป็นแบบแผนมากขึ้นค่ะสำหรับการสังคายนาครั้งที่หก การสังคายนาครั้งที่เจ็ดนะคะ พศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ทำที่ประเทศศรีลังกาเหมือนกันนะคะ คิงอุปถัมภ์ก็คือพระเจ้า ปราพรพระหูมหาราชนะคะ สาเหตุที่ทำการสังคายนาเพราะว่าขาดคัมภีร์ฎีกาค่ะ ซึ่งคัมภีร์ฎีกานี้ก็คือส่วนในส่วนของคำอธิบายอรรถกถานั่นเองค่ะสำหรับการสังคายนาครั้งที่เจ็ดยังคงทำที่ประเทศศรีลังกานะคะ ก็คือสรุปได้ว่าการสังคายนาครั้งที่ เริ่มตั้งแต่ครั้งที่สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดทั้งหมดสี่ครั้งเนี่ยทำที่ประเทศศรีลังกาค่ะ การสังคายนาครั้งที่แปดนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเมื่อพศสองพันยี่สิบนะคะ สถานที่ทำก็คือวัดโพธาราม ปัจจุบันก็คืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งคิงอุปถัมภ์ในสมัยนั้นก็คือพระเจ้าติโลกราชในสมัยราชวงศ์มังรายนะคะสำหรับสาเหตุที่ทำการสังคายนาครั้งนี้ เนื่องจากว่าพระไตรปิฎกปิฎกเนี่ยไม่ครบถ้วนนะคะ ค่อนข้างที่จะผิดเพี้ยน แล้วก็ถือว่าเป็นการสังคายนาครั้งแรกนะคะของประเทศไทยของเราที่เชียงใหม่ค่ะ การสังคายนาครั้งที่เก้านะคะ พศสองพันสามร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่สองของไทย คิงอุปถัมภ์คือรัชกาลที่หนึ่งทำที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะ ก็คืออยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองสำหรับสาเหตุการทำสังคายนาครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่าพระภิกษุเนี่ยปฏิบัติย่อหย่อนพระวินัย ซึ่งการทำสังคายนาครั้งนี้นะคะ ยังมีการพิมพ์พระไตรปิฎกโดยให้ชื่อว่าฉบับทองใหญ่ด้วยนะคะ สำหรับการทำสังคายนาครั้งที่สิบนะคะ พศสองพั ห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเป็นครั้งปัจจุบันนะคะ ก็คือ สำหรับคิงอุปถัมภ์ก็คือรัชกาลที่เก้านะคะทำที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ที่กรุงเทพมหานครเหมือนกันสำหรับสาเหตุที่มีการทำสังคายนาครั้งที่สิบ เนื่องจากว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะในครั้งที่วโรกาสรเก้าเนี่ยทรงเจริญพระชนมายุครบหกสิบพรรษานะคะซึ่งสังคายนาฉบับนี้นะคะให้ชื่อว่าฉบับสังคายนา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเส้นทางการสังคายนาทั้งสิบครั้งนะคะสำหรับทริคในการออกข้อสอบส่วนใหญ่ที่เจอมานะคะก็คือจะเจอครั้งที่หนึ่งจะถามว่าพระสงฆ์ที่เกี่ยวข้องกับการสังคายนาครั้งที่หนึ่งคือใครคิงอุปถัมภ์คือใครแล้วก็มีครั้งที่สามนะคะที่เป็นคิงอโศกมหาราชที่มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปไกลนอกชมพูทวีปนะคะแล้วก็จะมีครั้งที่ห้าค่ะที่ศรีลังกาที่มีการพิมพ์เป็น ภาษาบาลีแล้วก็จะมีครั้งแรกในไทยก็คือครั้งที่แปดแล้วก็ครั้งล่าสุดครั้งปัจจุบันก็คือครั้งที่เก้าให้ชื่อว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะครั้งสำหรับการสังคายนาเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้ค่ะต่อไปจะเป็นส่วนของการตะลุยข้อสอบนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างของข้อคำถามนะคะข้อสอบจริงนะคะที่อ่าอันนี้ข้อสอบจากนักเรียนเตรียมทหารนะคะ ข้อหนึ่งถามว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดทรงทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสูงสุดในประเทศอินเดียและแผ่ขยายวงกว้างไปในดินแดนต่างๆข้อหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารข้อสองพระเจ้าอชาตศัตรูข้อสามพระเจ้าปเสนทิโกศลข้อสี่พระเจ้าอโศกมหาราชและข้อห้าพระเจ้าอนุรุทธมหาราชอ่าเฉลยข้อนี้นะคะก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะในการทำสังคายนาครั้งที่สามได้ส่งพระสมณทูตนะคะเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปไกลนอกชมพูทวีปถึงเก้าสายซึ่งสายที่แปดนะคะมายังดินแดนของไทยของเราที่ชื่อว่า ดินแดนสุวรรณภูมิโดยพระอาโสนะ กับพระอุตรเถระนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบข้อที่หนึ่งค่ะ สำหรับข้อสอบข้อที่สองนะคะอันนี้เป็นข้อสอบจริงจากสนามครูผู้ช่วยนะคะถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง หนึ่ง พระไตรปิฎกพัฒนามาจากพระธรรมวินัย สอง การบันทึกพระไตรปิฎกเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกใช้ภาษาบาลี สาม พระไตรปิฎกได้รับการเผยแผ่ไปยังประเทศต่างๆพร้อมกับคณะพระสมณทูตและ สี่ การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกทำในสมัยพุทธกาลโดยพระอานนท์เป็นหัวหน้านะคะ สำหรับคำตอบข้อนี้นะคะข้อหนึ่งถูกต้องค่ะ การบันทึกพระไตรปิฎกพัฒนามาจากพระธรรมวินัยข้อสองการบันทึกพระไตรปิฎกนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกใช้ภาษาบาลีนะคะในการทำสังคายนาครั้งที่ห้าที่ประเทศศรีลังกาแล้วก็ การส่งพระสมณทูตเนี่ยเผยแผ่ไปนะคะก็คือในการทำสังคายนาครั้งที่สามส่วนข้อที่สี่นะคะการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่งเนี่ย ทำหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้แล้วสามเดือน โดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธานไม่ใช่พระอานนท์นะคะ ส่วนพระอานนท์นะคะจะเป็นผู้ตอบพระธรรม อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบค่ะสำหรับการสังคายนานะคะ ก็จบลงไปแล้วอ่าแล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สามนะคะ สวัสดีค่ะ